สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะกับ Onuma Japan ค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่ที่ภูเขาไฟฟูจิ Japan กันนะทุกคน ก็คือถ้าใครอยากได้รูปที่สวยๆ เราต้องมาช่วงเดือนไหนกันนะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันเลยเนี่ย ภาพสวยๆแบบนี้ทุกคน เราต้องมาช่วงเดือนกุมภาพันธ์กันนะทุกคน จะได้ภาพสวยๆแบบนี้ แต่มันจะมีข้อเสียที่ว่าเราจะไม่สามารถขึ้นไปดูข้างบนได้ เพราะว่าอากาศมันจะหนาวอ่ะทุกคน หนาวมากเลยนะ เนี่ยเห็นไหมทุกคนเนี่ย ไอ้ที่เราเห็นขาวๆเนี่ยก็คือจะเป็นหิมะ หิมะจะปกคลุมอยู่ข้างบนนะทุกคน อากาศเย็นมากเลยนะทุกคน ถ้ามาช่วงนี้ก็คือข้อเสียก็คือเราจะขึ้นไปดูข้างบนไม่ได้ เราก็จะได้แค่วิวบรรยากาศ ได้แค่ถ่ายรูปได้แค่นี้เอง เนื่องจากว่าถนนเขาจะปิดนะทุกคน เพราะว่าหิมะตกนั่นเอง เนี่ยภาพจะได้ภาพสวยสวยมากเลยทุกคนเนี่ยจะได้แบบนี้เลยแหละ มีหิมะปกคลุมนิดนึงอย่างเงี้ย อากาศแบบนี้นะทุกคน เราต้องมาช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกันยายนนะทุกคน จะมีหมอกนิดๆแบบนี้ทุกคน อากาศแบบนี้ก็คือเราอ่ะมาได้เลยทุกคน มาช่วงนี้ แต่จะไม่ได้วิวนะทุกคน จะได้ดูข้างบน อันนี้ก็คือเราจะรอรถบัสกันนะทุกคน คือว่าเราจะขึ้นไปดูข้างบนภูเขาไฟฟูจิกัน เราไม่สามารถเอารถขึ้นไปได้นะทุกคน เราจอดไว้ข้างล่างเนี่ย ค่ารถบัสจะตกอยู่ประมาณคนละ 1,100 เยนนะทุกคน อันนี้น่าจะประมาณนะทุกคน ถ้าเราจำไม่ผิด เนี่ยทุกคนถ้าขึ้นมาแล้วเนี่ย จะเป็นแบบนี้นะทุกคน ภูเขาไฟฟูจิ จะไม่เหมือนภาพแรกที่เราเห็นนะทุกคน จะสวยๆ ถ้ามาช่วงเดือนพฤษภาคมถึงกันยายน จะได้ภาพแบบนี้นะทุกคน เนี่ยเห็นไหมมุมขาวๆเนี่ยจะเป็นหมอกเรากันนะทุกคน ข้างๆเนี่ย อันนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยจะเป็นมีที่ช้อปปิ้งร้านขายของนะทุกคน เราเดินดูเราอยากได้อะไร เผื่อเราอยากได้อะไรกลับไปฝากที่บ้านบ้างอย่างเงี้ย เราเดินดู มีของเยอะอยู่นะทุกคนข้างในเนี่ย ข้างในเยอะเลย เดินดูให้ทั่วเลยทุกคน เราชอบอะไรเราก็ซื้อกลับไปฝาก ส่วนตัวนี้จะเป็นร้านอาหารนะทุกคน มีร้านอาหาร มีเครื่องดื่ม เราทานข้าวเสร็จสรรพที่นี่และได้กันเลยทุกคน อากาศดีมากเลยนะทุกคนที่เนี่ยเย็นมากเลยอ่ะ เย็นจนแบบอยากจะหลับเลยอ่ะ ง่วงนอนเลยแหละทุกคน อากาศดีมากเลยอ่ะ เย็นมากเลยอ่ะ อันนี้ต่อข้างบนจะมีวัดนะทุกคนเนี่ย ที่เราเห็นเนี่ยวัดหรือ temple นั่นแหละทุกคนที่เรียกกัน เดินดูรอบๆกันได้เลยนะทุกคน อันนี้เราชอบช่วงไหนเราก็มากันได้เลยนะทุกคน ช่วงเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นช่วงหิมะ อากาศดี วิวสวย หรือจะเป็นช่วงพฤษภาคมถึงกันยายนแต่จะไม่ได้วิวนะทุกคน ใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะทุกคน เผื่อว่าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะทุกคน คลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน